อืม ค้าง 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 ค้างก็ไม่เป็นไร จากพัทยาได้ต่อตรงนี้ใช่ไหม บอกให้ทำอะไรนะ คุณต้องใช้เกราะป้องกันที่ดีกว่านี้ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หก รอเช้าก่อน จู้งูเลยได้ไหม ขอจู้งูไปก่อน ขอจู้งูไปเลย ห้า สี่ สาม อีกสามตัว อีกสามตัว สองตัว หนึ่งตัว ศูนย์ตัว เอามาหาเรื่อง เอาหาเรื่องอีก จะหาเรื่อง โอ้ โอ้โห จะหาเรื่องเยอะไปไหม โอเค หาย หยุดหาเรื่อง ไม่ไหว เต้น มึงฆ่ากูเหอะ ฆ่าเลย ดีมาก โอ้ย อืม ห้าใช่ไหม เออ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ครบ คุณต้องการ คุณต้องการ อะไรนี่ อะไรนะคุณต้อง คุณต้องการความเชื่อ หรือความเชื่อเหลือ ความช่วยเหลือหรือความเชื่อเหลือ ความเชื่อเหลือเพื่อ เพื่อที่จะ เคลื่อนไหวในถ้ำ ทางตอนเหนือได้ นี่ถ้ำตาทางตอนเหนือตรงนี้ใช่ปะ ไม่ต้องฆ่าค้างคาววะ เออพอฆ่าค้างคาวแล้วค้างคาวก็ drop ของมันเนี่ย เออแน่เลย ค้างคาวจะ drop ของแล้วไหม ค้างคาว drop ของยัง ไม่มีอะไรเลย จึกมาที่ทำเพื่อ นี้เนาะอาจจะมี นี่ไงเจ้าค้างคาว ไม่ไม่ได้ drop อะไร ไม่ไม่ drop อะไร ไม่ drop อะไรเลย ความเชื่อเหลือ ความเชื่อเหลือคืออะไร ลูกลอกหินเราเคยได้ยังลูกลอกหิน ยังไม่เคย นี่ต้องคราฟลูกลอกหินแน่เลย ใช่ นี่ยังไงวิน ลูกลอกหินอีกอันนึง อืม เจ้าวิน เชือกสาม ตะวันเก้าเก้าก็แปด เจ็ด หก ไม่ต้องใช้วินเนี่ย อืม ได้เลยนะเมื่อกี้ สามอันใช่ไหม สองอันเอง อืม มาฟาร์มแล้วมาฟาร์ม ศูนย์พันเลยเอาไหมฮะ อยากศูนย์พันหรือไม่ อืมศูนย์พันกันศูนย์พัน ศูนย์พัน อยากศูนย์พันหรือ อืมศูนย์พันไปซะ เฮ้ย
When it comes to your child's health, it's not enough to just double check. As moms, it's best to triple check for their protection. Choose the Triple Comfort Blend of Similac Tummy Care H W three Plus. It helps reduce allergy risk, tummy troubles, and helps boost immunity. Always triple check to show your triple care.
กด กระบังบ่ได้
Give them Similac Tummy Care H W three Plus.
อืม โอเค อืม ไม่เป็นไรไม่ไหวอยู่ คิดเหรอว่าวินหนึ่งอันจะต้องการน่ะ ต้องใช้เองต้องต้องใช้สาม เจ้าวิน วินต้องการอีกสองอันก็ หมูร้อนนี่สี่ ออกมา พอดี หก แปดแปดแปด สลามแปดตัว แปด เจ็ด หก ห้า สี่ เยอะจริงนะ สาม สอง หนึ่ง อีกตัวเดียว ซึ่งไม่รู้มันอยู่ไหน ต้องลองแล้วสินะ งูมาแล้ว อีกสิบห้าอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว ไม่ยุ่งแล้วไปดีกว่า เก็บพวกมึงไว้เอาสลามต่อ เฮ้ย เขากดตรงนี้ว่ะ สี่ สาม สิบสอง สิบเอ็ด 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 สิบ เก้า ไปกินข้าวดีกว่า แปด แต่ว่าก็กินข้าวดีกว่า อืม เก็บต่อ เอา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  อีกแปดเนาะ แปดก็เจ็ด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  หก ห้า สี่ เมื่อกี้อะไร หืม อืม อย่าพึ่งดิ <laughs> แข่งกันไม่ได้สิ โอ๊ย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  โอ้เทียนละหนึ่งเล่ม โอ้ชิบหาย
เนวาน่าเมโมเรียลพาร์คร่มรื่นมากๆ ต้องบอกว่า สดชื่น ภูมิอากาศก็ไม่ได้ว่าเย็นนะคะแต่ว่า
กดไม่ได้ ใช้วิน อยู่ที่ข้างคาว ฆ่ามันฆ่ามัน ขอจุกข้างคาว กูบอกขอจุกข้างคาว ค้าง อืม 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 พักก่อน พักก่อนพักก่อนทางเนี้ย โอ้ยมีสักทีกูพักข้างคาวไหมเนี่ย กูจะทำมึงนะ เออ เจอสัญลักษณ์สักที โอ้ โอ้โหจุกข้างคาวก่อน จุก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  อืมอืม
ใหม่เกม
โต
Shopee Run วิ่งให้ไกลได้รางวัลมีทั้งโค้ดส่งฟรีเหรียญ Shopee Coins และรางวัลใหญ่เพียบตะลุยด่านสุดมัน
ไม่มีสถานที่กู พักสู้เลย
พร้อมเก็บไอเทมสุดฟัน ยิ่งสะสมคะแนนได้มาก ยิ่งแลกของรางวัลได้มาก ดาวน์โหลดแอป Shopee แล้วสนุกไปกับ Shopee Run กันเลย
มีอะไรตีมาไหมที่กูได้พักข้าวพวกมึงเนี่ย เข้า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  ค้างไอเวน ไอชิบหาย ไอชิบหายเลยโอ้โห อุตส่าห์มา ไอเวนเลย มันไม่มีสักที่เลยที่กูจะพักข้างคาวมั่ง พักมั่งได้ไหมเนี่ย พักข้างคาวมั่งได้ไหมเนี่ย ข้างคาวเยอะจะตายอ่ะ น่าเบื่อ ต้องพาปลาไปอีกอืม เดี๋ยวก็ไม่ใช่เยอะ อาหารก็พาไปแค่นี้ก่อน ก็ต้องรีบไปจนไปละ เดี๋ยวเจอมันจะหมด จุ๊บ มีสักที่มั้งไหมที่กูจะจุดฆ่าค้างคาวมั่งเนี่ย ค้างคาวก็เยอะจนเหมือนว่าบักเสงเนี่ย จุกได้ละจุกจุกจุกได้ จุกได้ก็ดีแล้วเออ จุกจุกจุกได้ก็ดี เออเออ มาดิ จุกได้แล้ว เอะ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 จุกจุกหน่อยกูจุกหน่อย กูขอจุกหน่อยเว้ยโอ้ แต่มันโอ้โห ในแต่ทิศแต่ละทาง โอ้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 ยโอ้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 ยเจ็บเจ็บเจ็บ เรียนก็จะหมดแล้วเนี่ย รีบไปละ อืม โอเค อันนี้วะ อันนี้วะ คุณต้องปลดล็อกประตูข้างในถ้ำ ที่อยู่ทางตอนใต้ของน้ำตก คุณ ต้องปลดล็อก ประตู ข้างในถ้ำที่อยู่ทางตอนใต้ ของน้ำตก เดี๋ยวนี้ แล้วให้ทำยังไง แล้วให้ทำยังไง กูบอกมีก็อ่ะกูบอกมีอาหารเหลือไปซื้อข้างคาวน่ะ หืมมีบอกมีอาหารเหลือไปซื้อข้างคาวน่ะโอ้ย น่าเบื่อ น่ารำคาญชิบหายเลย นี่แหละนี่แหละเก็บมา ฟาร์มเจอรี่หน่อย ฟาร์มเจอรี่ อืม เอากินข้าวดีกว่าเลย